พอได้มาเรียนกับครูพงษ์แล้วก็แบบคือประทับใจมากไม่อยากจะไปที่อื่นเลย เพราะว่าครูพงษ์คอยตอบคำถามทุกคำถามที่เวลามีคนสงสัยอะค่ะ ไม่ทอดทิ้งแล้วก็ดูแลพวกเราให้คำแนะนำพวกเราตลอดค่ะ คือซานรู้จักครูพงษ์จากเพื่อนอีกทีหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนกับครูพงษ์แล้วก็แบบคือประทับใจมากไม่อยากจะไปที่อื่นเลย เพราะว่าครูพงษ์ใจดีแล้วก็ใส่ใจแล้วก็อยู่ผู้ดูแลพวกเราไปตลอดเลยอะค่ะ ครูพงษ์สอนดีมากละเอียดมาก แล้วก็คอยตอบคำถามทุกคำถามที่เวลามีคนสงสัยอะค่ะ ไม่ทอดทิ้งแล้วก็ดูแลพวกเราให้คำแนะนำพวกเราตลอดค่ะ ก็ใครที่อยากเทรด Forex เทรดทองนะคะ ก็อยากให้มาเรียนกับครูพงษ์เลยค่ะ แล้วต่อให้ไม่มีพื้นฐานไม่เคยเทรดอะไรมาเลย ก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะครูปูพื้นฐานให้ดีมาก ทั้งเรื่องของการเทรดแล้วก็เรื่องของ mindset ต่างๆ ค่ะ